ก็เช่ามาประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวมีชุดกรรมการอีกนะ อ่ะเรามาดู เนื้อสุดท้ายของจ่ากันนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรประทับหลังท้าวเวสสุวรรณหรือว่ารุ่นสยบไพรีพินาศนะ เป็นเนื้อทองทิพย์ครับ ผ้าด้านในจะเป็นสีม่วงนะ ก่อนหน้านี้เคยทำ รีวิวสี่เหรียญไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะไปกด ดูย้อนหลังกันได้นะครับ อาหารเหรียญนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะ หรือว่าเนื้อทองฝาบาทจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ สามหมื่น เหรียญ ครับ เหรียญนี้หมายเลข สองสองแปดศูนย์สอง แกะจากซีนให้ดู นี่เขาจะต่อโค้ด อยู่บริเวณมุมด้านซ้ายข้างล่างนะ ด้านหน้านี่ ต่อโค้ดตรงนี้นะ ส่วนหมายเลขนะจะอยู่ด้านหลังครับ ที่เป็น หน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ มุมนี้ชัดเจนนะครับหมายเลขสองสองแปดศูนย์สอง ให้ดูใบหน้าขององค์พ่อปู่ ท้าวเวสสุวรรณ นี่ คมชัดๆนะนี่ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้า ใบหน้าของ พระพุทธโสธร เนื้อทองทิพย์นะ เดี๋ยวดูไป ทั้งห้าเหรียญเลยนะครับนะสุดท้ายแล้วนะนี่ ก็เช่ามาประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวมีชุดกรรมการอีกนะ นี่ พอมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่ ลากันไปด้วย มุมนี้แล้วกันนะครับทั้งห้าเหรียญนะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรประทับหลังท้าวเวสสุวรรณ หรืออีกชื่อรุ่นของเขาก็คือสยบไพรีพินาศนะครับ เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่น ที่มีงานพุทธศิลป์ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับนะปัจจุบันก็ได้รับความนิยมนะครับ นี่เนื้อ สามเค นี่ชนวนกระไหลทองลงยาแดง นี่ ชนวนซาตินเงิน หน้ากากกระไหลทอง นี่ชนวนซาตินทองแดงหน้ากากกระไหลเงินและสุดท้ายเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง อ่า ประทับหลังท้าวเวสสุวรรณ ต้องบอกว่าสวยทุกเหรียญนะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามช anel ของจ่าท็อปไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ สำหรับจ่าขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ